ห้องแต่งตัวสั่นคลอน นักเตะเริ่มไม่เชื่อใจในแท็กติกของอโมริม วิคตอร์ โอชิมเฮน เป้าหมายกองหน้าของแมนยูในช่วงซัมเมอร์ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่วงมุมแฟนอัปเดต ช่วงที่จะมาอัปเดตข่าวคราวและพูดคุยสถานการณ์ต่างๆของแมนยูกัน คริสวิลเลอร์ครับนักข่าว tier สองจาก Daily Mail เนี่ยรายงานนะครับว่าผู้เล่นบางคนเริ่มสูญเสียความเชื่อมั่นในระบบของอโมริม เนื่องจากผลงานที่ออกมานั้นยังคงย่ำแย่ต่อเนื่อง อโมริมเนี่ยอาจจะยังคงได้รับการสนับสนุนนะครับ แต่ความเชื่อมั่นในวิธีการของเขาเนี่ยเริ่มลดลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นเอง ซึ่งนัดที่ชนะเนี่ยพวกเขารู้สึกว่ามันมาจากโชคเข้าข้างมากกว่าชนะเพราะแท็กติก เพราะแหล่งข่าวจากในห้องแต่งตัวเนี่ยก็คือ มีมาบอกกันเนาะว่าความรู้สึกก็คือนัดที่ชนะเนี่ยเรารอดมาได้ แต่คราวหน้าเราอาจจะไม่โชคดีแบบนี้แล้วนั่นเอง เรียกว่าห้องแต่งตัวของแมนยูก็อาจจะสั่นคลอนอยู่บ้างนะครับ จากความพ่ายแพ้ต่อเนื่องและตอนนี้ก็ตกลงมาอันดับที่ สิบห้า แล้วอีกด้วย แต่จริงๆแล้วเนี่ยในมุมมองของผมก็ต้องรับผิดชอบร่วมกันนั่นแหละ อโมริมครับอาจจะเป็นคนที่ยึดติดในแบบแผนไม่ปรับเปลี่ยนให้เข้าสถานการณ์ หรืออย่างนัดล่าสุดทำไมไม่เสี่ยงด้วยการใช้เด็กลงสนามบ้าง มันก็เป็นสิ่งที่น่าหงุดหงิดอยู่พอสมควร ส่วนผู้เล่นเองเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งใจเล่นอย่างเต็มที่ครับ ยังมีข้อผิดพลาดเหม่อเสียประตูง่ายอยู่บ้าง หรือบางทีก็ไม่ยอมพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมครับ หลายๆอย่างตอนนี้มันค่อนข้างพังมากๆ ซึ่งอาจจะถูกพาดพิงไปยัง อีนีออส นะครับ ที่ตัดสินใจผิดพลาดหรือเปล่า ที่เราจะเปลี่ยนสไตล์แบบนี้กลางฤดูกาล การที่ปล่อยยืมตัวผู้เล่นออกไป แต่ไม่ได้เสริมใครเข้ามามากพอ และตอนนี้สควอตของเราก็ค่อนข้างเล็กซะเหลือเกินครับ พอตัวเจ็บ ไปอีกเยอะเนี่ย โอ้โห เนี่ยเราก็เห็นจากตัวสำรองนั้นล่าสุดเนาะ ตัวจริงคือมีแค่ลินเดเลฟตัวเดียวนั่นเอง หลายๆเรื่องเนี่ยมันไม่เป็นใจจริงๆ และก็ทำให้แฟนบอลเนี่ยเริ่มชินชาและเหนื่อยใจกับทีมตัวเองไปมากๆแล้ว ไม่รู้ว่าสิ่งที่คริสวิลเลอร์รายงานออกมาเนี่ยมันจะจริงมากน้อยแค่ไหนนะครับ และมันจะมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนอีกด้วย เดี๋ยวเราก็น่าจะได้เริ่มเห็นกันมากขึ้นในนัดต่อๆไป แต่ในใจคือหวังนะครับว่าอย่าให้มันแย่เลยเหอะ ขอร้องเลยครับ อยากให้ทุกคนกลับมาตั้งใจและทำผลงานให้ได้ดี เก็บชัยชนะให้ได้ครับ อย่างน้อยไม่ตกชั้นเนาะ แล้วก็แชมป์ยูโรป้าครับ ต้องได้จริงๆเท่านั้นนะ อีกหนึ่งเรื่องครับ Talk Sport ครับ อาจจะเป็นสื่อที่ไม่ได้ tier สูงมากนักนะครับ รายงานว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเนี่ยส่งแมวมองไปจับตาดูฟอร์มการเล่นของวิคตอร์ โอชิมเฮนที่กาลาตาสลาย แมนยูได้วางโอชิมเฮนครับเป็นเป้าหมายที่จะทำให้ทีมเนี่ยกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง อย่างไรก็ตามนะ โอชิมเฮน ต้องการที่จะเล่นในฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกนะครับ แล้วก็ค่าเหนื่อยของเขาเนี่ย สองแสน เหรียญต่อสัปดาห์นะ ก็ค่อนข้าง ค่อนข้างสูงอยู่นะครับ และการที่จะได้เล่นแชมเปี้ยนลีกไหมเนี่ย โอ้โห เรียกว่าไม่แน่นอนจริงๆสำหรับแมนยู จริงๆมีนักข่าวคนหนึ่งนะครับ รายงานไปตั้งแต่เมื่อเช้ามืดบ้านเราวันนี้แล้วแหละ ว่าแมนยูเนี่ยตกลงเงื่อนไขกับโอชิมเฮนได้แล้ว แต่ก็ ต้องรอสื่อข่าวที่น่าเชื่อถือรายงานอีกครั้งนั่นแหละครับ กองหน้าตัวเป้าเนี่ยก็เป็นเป้าหมายที่เราต้องการอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าโอชิมเฮนน่ะค่อนข้างตอบโจทย์ ยังไงก็ต้องรอดูช่วงซัมเมอร์แหละครับ ว่าสุดท้ายเนี่ยเราจะเสริมใครเข้ามาได้บ้างนั่นเอง ทั้งหมดนี้ครับคือข่าวคลิปนี้ก่อนจบคลิปขอขอบคุณทางเพจไฮยีน่าสำหรับการทำภาพสวยๆในช่องของเราด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วยครับ มุมแฟน แมนยู ช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดง สวัสดีครับ